ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง เรื่องหนึ่งที่พูดกันนั่นก็คือจะต้องรอการพิจารณาของปปช.ก่อนหรือไม่ เพื่อให้มันสอดคล้องเป็นไปในทิศทางเดียวกัน เมื่อวานนี้ผบ.ตร.เองก็ให้ความชัดเจนแล้วนะคะว่าเรื่องของวินัยกับเรื่องอาญาเนี่ยมันเป็นคนละเรื่อง หากคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงของตร.ชี้มาอย่างไร ก็สามารถที่จะดำเนินการตามขั้นตอนได้เลยค่ะ
ปปชเนี่ยมันเกี่ยวกับกฎหมายอยู่มาตรารู้สึกจะเป็น120ที่กรณีที่ปปทปปชมีการชี้มูล ที่มีข้าราชการตำรวจกระทำผิดนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำนักงานชาติเนี่ยสามารถดำเนินการโดยไม่ต้องสอบสวนนะครับแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีการตั้งกรรมการวินัยร้ายแรงก็เป็นเหมือนข้าราชการตำรวจทั่วไปครับที่พอโดนก็ดำเนินการไปตามขั้นตอน
แต่วินัยร้ายแรงของท่านสุรเชษฐ์เนี่ยฐานสารตั้งต้นเนี่ยมันมาจากคดีวินัยในเรื่องเกี่ยวกับเว็บมินนี่แสดงว่าข้อมูลเนี่ยมันก็จะต้องเอามาจากวินัยบางส่วนไหมครับ
มันเป็นเรื่องของการสอบสวนของคณะ
ไม่เอามาจากอาญาบางส่วน
พนักงานสอบสวนในตอนแรกครับ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับปปช.ครับ
แล้วการที่จะให้พลเอกออกสักคนเนี่ยมันยากไหมสำหรับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ยากไหมอยู่ที่พยานหลักฐานครับ ผมอยากจะเรียนว่าไม่ว่าเราจะเป็นพลตำรวจเอก หรือเป็นพลตำรวจโทพลตำรวจตรีก็ไม่ได้ต่างอะไรจาก จ่าสิบตำรวจหรือดาบตำรวจ เพราะเราอยู่ในมาตรฐานของวินัยและกฎหมายเดียวกันนะครับเมื่อกระทำผิดแล้วมีข้อเท็จจริงหรือพยานหลักฐานปรากฏชัดเจนเนี่ยก็ต้องว่าไปตามนั้นเป็นความเห็นของคณะกรรมการนะครับ ก็ อยากจะบอกว่าเรามีกฎหมายเรามีกฎกตร.ที่เป็นมาตรฐานบังคับใช้อยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะอยู่ในระดับที่ต้อง ถือปฏิบัติในรูปแบบเดียวกัน
ส่วนทางประธานสอบวินัยอย่างจเรตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกธัชชัยปิตะนีละบุตรก็บอกนะคะว่าเดี๋ยววันนี้น่าจะทราบผลแหละหลังจากที่มีการขยายเวลากันมาหลายต่อหลายครั้งแต่ถ้ายังไม่ได้ข้อสรุปอีกก็ยังสามารถขยายได้อีก30หรือ60วันนะคะแต่ถ้าวันนี้ผลการพิจารณาออกมาก็ยังเป็นเพียงการชี้ว่าผิดหรือไม่ผิดวินัยถ้าผิดระดับไหนร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรงซึ่งจะมีบทลงโทษต่างกันนะคะนั่นก็คือสูงสุดเนี่ยอาจจะถึงปลดออกหรือไล่ออกแต่คณะกรรมการสอบวินัยเนี่ยเป็นแค่คนที่ชี้ว่าผิดหรือไม่ผิดวินัยเท่านั้นนะคะหลังจากนี้ยังต้องมีกระบวนการที่ต่อเนื่องกันไปอีกค่ะ
มันเป็นระเบียบครับว่าของเราพอในเรื่องของการ ของกรรมการเนี่ยเมื่อกรรมการเสร็จสิ้นแล้วก็ส่งไปให้ทางวินัยของตล.เพื่อ ประมวลเรื่องส่งให้บอร์ดกลั่นกรองก่อนเสนอให้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพิจารณาครับ
แล้วขั้นตอนตรงเนี้ยที่ท่านระบุมาเนี่ยมันจะแล้วเสร็จทันในวันพรุ่งนี้ไหม
ทันครับทันต้องทันครับเพราะว่ามันเป็นไปตามกฎหมายต้องทัน
เท่ากับว่าพรุ่งนี้มีผลออกมาเลยไหมครับ
แสดงว่า
ก็ในผลเนี่ยคงต้องมีความเห็นไปแต่ความเห็นที่ออกมาเนี่ย จะทาง ผู้บังคับบัญชาจะเห็นด้วยหรือไม่เนี่ยในบอร์ดจะเห็นด้วยหรือไม่อันนี้ก็ต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ไม่ใช่การขอขยายระยะเวลา
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
แสดงว่าในวันพรุ่งนี้ผลหรือการสอบสวนเนี่ยจะต้องแล้วเสร็จแล้วจะต้องประกาศได้ว่า yes หรือ no
เราคงประกาศไม่ได้ครับเพราะว่ามันยังไม่ final ผมอยากให้ทางเป็นต้องให้ทางบอร์ดกลั่นกรองดูทางผู้บังคับบัญชาดูก่อนครับ เพราะไม่งั้นเกิดเราเสนอไปเกิดท่านมีความเห็นต่างไม่เหมือนกัน มันก็จะเกิดความขัดแย้งกันครับก่อนจะไปถึง ผู้มีอำนาจเนี่ยก็ต้องผ่านบอร์ดกลั่นกรองก่อน ประมาณนี้ครับจะเป็นคนละส่วนกัน
อ๋อ
ครับก็คือเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
อืม
ก็คงต้องมีการกลั่นกรองอย่างรอบคอบครับ
อืม
บอร์ดกลั่นกรองนี่ที่รวมรองผบ.ทั้งหมดรวมถึงจเรด้วยไหมครับ
ใช่ครับใช่
นี่เป็นบทสัมภาษณ์ที่ให้ไว้เมื่อวานนี้นะคะแล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าคณะกรรมการวินัยเนี่ยมีผลออกมาทางใดทางหนึ่งแล้วสมมติฝั่งบิ๊กโจ๊กยังต้องการอุทธรณ์ก็ยังมีช่องทางนะคะนั่นก็คือกพคตรอยู่อีกหนึ่งช่องทางที่สามารถจะไปร้องได้แล้วการร้องศาลปกครองก็อาจจะมีได้อีกขั้นหนึ่งเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นกรณีที่มีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนเมื่อปีที่แล้วด้วยเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นกว่าทุกอย่างจะสิ้นสุดในฝั่งตรเนี่ยจริงๆก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกพักใหญ่เลยเหมือนกันนะคะแต่สำหรับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ที่ได้รับการขนานนามบอกว่าเป็นแมว9ชีวิตแล้วเนี่ยวิบากกรรมครั้งนี้ว่ากันว่าถ้ารอดอีกเนี่ยน่าจะเป็นการใช้ชีวิตสุดท้ายจนครบหมดแล้วค่ะดังนั้นเราลองมาย้อนดูที่มาที่ไปกันอีกทีหนึ่งนะคะว่าทำไมบิ๊กโจ๊กและพวกจากตำรวจที่มีผลงานโดดเด่นออกสื่อกันอย่างต่อเนื่องและเป็นถึงแคนดิเดตผบ.ตร.จึงได้สะดุดอยู่ที่จุดนี้ค่ะ การกล่าวหาว่ามีเส้นเงินโยงใยเครือข่ายเว็บพนันมินนี่เนี่ยกลายเป็นเรื่องดังทั้งประเทศเมื่อเดือนกันยายน 2566 ค่ะแค่ 2 วันเท่านั้นก่อนคณะกรรมการข้าราชการตำรวจจะเคาะเรียกผบ.ตร.คนใหม่ตำรวจคอมมานโดพร้อมกับตำรวจไซเบอร์ก็ไปบุกค้นบ้านบิ๊กโจ๊กพร้อมแจ้งจับลูกน้อง8นายก็กลายเป็นภาพแบบนี้ที่กลายเป็นภาพที่เห็นกันทั้งประเทศเนี่ยนะคะหลังจากนั้นค่ะพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็ยังร้องทุกข์กล่าวโทษบิ๊กโจ๊กกับพวกผิดมาตรา 157 ละเว้นปฏิบัติหน้าที่และมาตรา 149 เรียกรับทรัพย์สินเชื่อมโยงกับบัญชีม้าที่มีเงินหมุนกว่า 300 ล้านบาทค่ะ จากนั้น 12 มีนาคม 67 นะคะรองผบชน.ก็ได้ยื่นศาลขอออกหมายจับตำรวจซึ่งก็รวมถึงบิ๊กโจ๊กให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาเว็บพัวพันกับเว็บพนันอีกเว็บหนึ่งนั่นก็คือ BNK Master อันนี้จะเป็นการรับทราบที่สน.เตาปูนนะคะเพราะว่าพอไปสอบเส้นเงินลูกน้องคนสนิทอย่างพันตำรวจโทคริสปิยเกตแล้วก็เชื่อได้ว่าน่าจะพันไปถึงบิ๊กโจ๊กด้วยเช่นเดียวกัน เรื่องราวความขัดแย้งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะก็ยังทำให้นายกรัฐมนตรีขณะนั้นอย่างคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยสั่งย้ายทั้งบิ๊กโจ๊กและบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบ.ตร.ณขณะนั้นเมื่อวันที่ 20 มีนาคมแล้วก็ให้พลตำรวจเอกกิตรัตน์รักษาราชการแทนผบ.ตร.นั่นเองค่ะกระบวนการทุกอย่างก็ดำเนินไปจนถึงประมาณ 18 เมษายน 67 ที่มีคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยออกจากราชการไว้ก่อนเพื่อรอผลสอบวินัยร้ายแรงซึ่งก็กลายเป็นเหตุให้บิ๊กโจ๊กไปร้องต่อกพคตร.ค่ะว่าเป็นคำสั่งมิชอบสุดท้าย 6 สิงหาคม 67 กพคตร.ก็ชี้มาว่าคำสั่งออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ยถูกต้องแล้ว แล้ว บิ๊กโจ๊กก็เลยไปยื่นต่อศาลปกครองสูงสุดขอทุเลาคำสั่งท้ายที่สุด 16 ธันวาคม 67 ศาลยกคำขอของบิ๊กโจ๊กไปและมาถึงวันนี้ล่ะค่ะที่คณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงจะมีผลสอบชี้ออกมาความชัดเจนเนี่ยน่าจะไม่ช้านี้ล่ะค่ะ